จากการเป็นสามีภรรยา กับนาย
เสือเสือนี่ของเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ของเขาด้วย
เออเดี๋ยวใส่ข้างๆเลยครับ
นะโมตัสสะ ตัดกับลังเลยครับ แล้วน้องลุกไปเลยไม่ต้อง
เอาลงไปเลยครับ เอาแล้วก็
หืม ลืมถอดไฟก็อีกแล้วใช่
ฮะ
ลืมถอดไฟอีกแล้วใช่
ของเรา นั่งนะเอาปิดเลย ปิดตรงนู้น
มันมันซด เดี๋ยวก่อน
ไหนแมวผมไปไหนนะ
เอาผู้ช่วยไหม เจ๊แจ๊
ไปแล้วทุกคน
เดี๋ยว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 ขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนะ
นี่คือสรีระร่างกายของร่างที่ไร้วิญญาณณสู่ที่เตาเผาเมรุของวัดแห่งหนึ่ง และลักษณะแล้วมีตีนเขควายอยู่ รูปร่างก็เนี่ยสังขารไม่เที่ยงเนาะคนเราจะต้องกลับไปเป็นถาดทั้งสี จะให้บอกว่าเผื่อ เออเนี่ยคนเราสุดท้ายก็อยู่พันเนี้ย
ถ่ายเพียงแค่นี้แหละครับ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ ดูไว้เตือนสติ ชีวิตก็มีแค่นี้ เกิดมาก็ไม่ได้เอาอะไรมา ตายไปก็ไม่ได้เอาอะไรไป มีชีวิตอยู่ก็ ทำความดีให้มากๆครับ ทำความดีให้เยอะๆ ตายไปอาจจะมีคนสรรเสริญ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ รักษาชีวิต รักษาสุขภาพทุกคน รักษาศีลด้วย บาย จุ๊บจุ๊บ